อย่าขายดีไม่ดีเท่าที่ใจเดินครับอยากจะขยายสาขาขยายธุรกิจแล้วมันยังไม่ได้สักทีครับรับเขาแล้วเขาไม่รับตออันนี้ถูกครับเขาเรียกว่าอยากได้แล้วไม่ได้กนสองไม่อยา,ากได้ดันได้ยอดรักไม่ได้อยากเป็นมะเร็งนะผมดูเขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ช่วงนี้นะทั่วมาปีแล้วไออยากถูกทั่วมาครับเห็นเขาทุองอยากทุอกจังเลยอนี่ยโคไม่รู้เรื่องขอนหน่อยดีมอหน่อยแบบนี้ ไปกันไงครับไม่ต้องมาก็ได้แต่ถ้ามันมาเนี่ยท่านไม่อยากได้ท่านต้องทุกข์สิถูกไหมฮะอันนี้ก็เรียกต้องทนครับมีอดกับทนอยากได้ก็ไม่ได้อดครับแล้วถ้าไม่อยากได้ไได,ด,าาได,ดันได้ถ้าได้แล้วก็ทน <c oughs> ผมมีข้อสังเกตว่าบางทีชีวิตก็หลีกใน,นกลณีสองอย่างข <c oughs> ับรถใครอยากชนครับเราไม่ชนเข้าก็จริงแต่บางทีก็ชนเราแหมถ้าหลบเต็มที่แล้วมันก็ยังชนเหมือนได้นั่งรถตู้มีใครอยากไปชนท้ายสิบรอมนะั้ย ไม่ีใีรขยากลงจากโทเวโดยไม่ถึงกางลมมั้ยไม่มีครับคือมันดออยู่แล้วแต่งานใครอยากเลิกครับจอทเบียสมรสเซ็นบ่ายอยางรอมีไหมเอาเซ็นเลิกเซ็นได้อีน้องเข้ามาเซ็นไม่ไหเซ็นไม่ไหวอะไรวะก็แต่งจะหยากแล้วไม่มีครับทำธุรกิจ่าไก็อยากอยู่ตลอดทำงานก็อยากอยู่ตลอดไม่อยากถูกไล่ออกครับบางกินถ้าท่านเจอสองอย่างผมมีวิธีคิดว่าหนึ่งอยากได้แล้วไม่ได้สองก็อยากได้อยากได้ถ้าได้ไปแล้วนะ โชคดีไม่เจอหนักอันนี้ก็บุญแล้วคิดไหมท่านไปคิดส่วนที่หายอ่ะมันแย่นะรถชนปั้งตัวยังอยู่ไม่ไน่าชนโอ้ยแม่งซวยไปยิ่งขี้เกียจซ่อมยิ่งมีรถคันเดียวโอ้ยเท่าไหร่ไม่ดีใจเลยเขาไม่งัดต่อไปท่านคิดส่วนสี่เรื่องส่วนที่เหลือรถชนรถพังขาขาดตัวยังอยู่โอเคไหมครับ โอเคไหมครับโอเคาชักไม่จะายาขาดูลม่ได้บนี่เหลือตั้งเยอะอ่ะไปแค่ขาน้องทันเขายังอยู่ได้ไม่ใช่หรอกน้องทันไปขาขาดสิครับบจำได้ไหมแล้วเราอกว่ไปที่ลานรถไฟ้วไฟทับขาขาสองได้เธอคุยกับเพื่อนคพึ่งชั่วโมงกว่าจะมีคนลงไปช่วยเธอขาขาดเดี๋ยวขาขาดรู้นี่ขาขาดครับ เรื่องบอกพูดเลยนะพูดจริงๆเนี่ยขาขาดฉันมองไม่เห็นเลยขาดไปนอกแล้วอาชีการชีวิตปกติมากนะก็บอกพยายามก่อนพยายามลดน้ำหนักเดี๋ยวนี้ไม่ไม่พยายามเลยลดไปแล้วสี่กิโลข้างละสองข้างละสองตอนนอนหลับลดหอบเมื่อยๆต้องมอเข่าตลอดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไหนเกียดไหนก็ไม่ถึงรถฟังเขาอย่างขาขาดบ้างเขาไมรู้สึกทำไมขาขาดแต่มองวามสนใจให้กำลังใจคนน้ำท่วมห๋อเนี่ยเขามีปัญหาแล้วค่าเดี๋ยวท่วมมันท่วมมามันท่วมมาแล้วเดี๋ยวมันเข้าไปดูนี่ขาขาดสองข้างยังไงก็ไม่มาอยู่แล้ว ป็นอะไรวิธีคิดครับถ้าเจออะไรไม่แปลกนะอยู่ที่นั่นคิดอะไรกับสิ่่งทีถ้าเจอนะคือน้ำท่วมท่านเห็นไหมที่ออกทีวีอ่ะจะมีคนตายก็มีนะผลเนื้อหมดตัวจะอยู่ได้ไงมีคนหัวเราะก็มีโอ้ตุลตุลปีตุลตุลปีเงี้ยประจําปีนี้เยอะหน่อยปีนี้เยอะหน่อยมันมีอะไรหรอปีหน้าอาไรอีกเอ้ยต้องไปสบายใจฟังฟังวิธีคิดครับอกห่าโอ้ไม่มีเขาจะอยู่ไงการตายสูบอกห่างเฮ้ยมาเอาใหม่ก็ได้โอ้จนเที่ยวเอดิมตุลตุลปังนี้ผม ตอนที่ผมเป็นร้านข้าดีราได้ผมตกตกได้ได้เห็นที่เป็นหางคนเราตกไม่เป็นคนเราล้มไม่ได้ล้มมันได้เกิดนะครับตอนต้องไข่ลุกล้มลุกล้มจำได้ไหมฮะคนร้องรับร้องไห้จริงๆคนร้องไห้มากก่อนดีวร้องนะครับตอนคลอดก็ร้องไห้มาหรือลูกใครคลอดมาหัวร้องมามาคลอดมาอย่งนี้ยหมอเรียกเขาโวบาเลยผมบอกให้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับผมตกตกได้ได้เรียนรามปกติอ่านข่าวสิบปนเห็นนักศึกษาคนหนึ่งเรียนมหาวิทยาลัยที่หนึ่งเป็นมหาวิทยาลัยมีชื่อ จริงม to ีชื่อทุกมมหาอะไรแต่ว่าได้มีชื่อเรียนสามปีเอทุ่งกวชาขึ้นปีสี่ติดปีโดเดียวเขโดนตึกคิดได้ไงได้มีโดตึกชีวิตนี้ต้องเอีหมดหรอกไปห้างต้องไปพิคเอหรือพิคซีก็ไม่ไปหรือเสียเกียรติชีวิตเน่ยถ้าผมคิดอย่างเขาได้มีโดดตึกผมตายได้แต่ปีหนึ่งนะครับผมเนี่ยเอฟเทียบเลยได้ปีผมต้องชะลอเพราะส่วนใหญ่จะแกล์เอฟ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 เอ๋อหรือฟเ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 อเอฟเ ถ้าผมคิดอย่างเขาผมอยู่ไม่ได้ผมบอกว่าผมไม่เกรดอะไรก็ชีวิตก็ดีกว่าครับถามทำไมฮะมันได้แล้วครับจะไปขอคืนเมื่อไรอาจารย์ไม่เอาขอเกรด่ยนใหม,ม่แปลงครับเกรด่เปลีไม่ได้วิชานี้ตัดหกสี่ผมทําได้ห้าเก้าผมก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่ถูกไหมครับไม่อยอมทําก็สองไม่ได้หมดชั่วโมงส่งกระดาษเปล่าให้อาจารย์เขียนข้อความสั้นๆแม่ต,ตาทำครัจุนโลกอาจารย์หเห็ยนแม่ก็ส่งกระดาษเปล่ากมาเขียนข้อความสั้นสๆสั่นโลกจะเป็นไปตามกรรม่ต้งใหม่ครับ วิชาไหนได้ A ออก A c e l l e เฉลียล่ยเฉลี่ยผมที่บอกเนี้ยวิชาไหนได้ B the best เยี่ยมมากวิชาไหนได้ C c o m p l e t สมบูรณ์แบบวิชาไหนได้ D diligent พยายามตั้งแขมงวิชาไหนได้ E excellent สุดยอดวิชาไหนเป็น F f ฟูเต็ไมไปเลยเขาสบายใจต F ตัวเกิดในเขาไม่ได้เลยนะวิธีคิดให้มีความสุขกับชีวิตครับมันไม่ได้อย่างใจหรอกถ้าทุกคนได้ทุกอย่างตามที่คิดสิ้นชีวิตเจาขอฟองไปไหน